มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2567 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมอำนวยการและสนับสนุนอำเภอหล่มเก่า เพื่อดูแลประชาชนที่มารอเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสเสด็จทอดพระเนตรสถานีวิจัยเพชรบูรณ์ แปลงทดลองบ้านทับเบิก หมู่ที่ 14 ตำบลวังบาล อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ สิบเอกอภินันท์แสงทองตัดต่อภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ